ได้เยอะมากครับได้เยอะมากทั้งการโต้ตอบกับลูกค้าด้วยทั้งการคุยกับคนญี่ปุ่นในร้านด้วยได้เยอะมากครับ
เยอะเยอะมากค่ะถ้าในความรู้สึกเพิ่งรู้สึกว่าเพิ่งได้จากโรงเรียนประมาณ40ได้จากที่นี่60ได้จากการทำงานนะคะเพราะว่าอยู่โรงเรียนเนี่ยเราเจอโอเคอาจารย์เราเป็นคนญี่ปุ่นก็จริงแต่ว่าเพื่อนๆเราก็ยังเป็นคนจีนคนเกาหลีซึ่ง การคุยกับคนจีนคนเกาหลีเนี่ยนะคะเราใช้ภาษาญี่ปุ่นสื่อสารกันแต่บางครั้งเนี่ยมันถูกไวยากรณ์หรือมันพูดถูกหรือเปล่าเนี่ยเอาจริง
ค่อนข้างมั่ว
คือเอาจริงคนพวกนี้เรามองตาเราก็รู้แล้วว่าเราจะพูดอะไรกันอยู่คือ เหมือนคนพูดไม่เก่งกับคนพูดไม่เก่งเนี่ยเราก็เข้าใจความรู้สึกกันพูดกันคำสองคำก็รู้เรื่องแล้วค่ะแต่เวลาไปทำงานเนี่ย ด้วยความที่ทำงานกับร้านญี่ปุ่นเองจริงๆด้วยแล้วมารยาทเขาเยอะมาก มากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มากจะจนผิดนิดเดียววางช้อนวางตะเกียบก่อนแก้วยังโดนว่าเลยคือ ทุกอย่างมันจะเป็นแพท แบบเคร่งเขาเรียกอะไรคะเข้มงวดแล้วก็เคร่งครัดมากอะไรเงี้ยแล้วก็
pattern
เวลาเราพูดอะไรทุกอย่างเราก็ต้องระวังคำพูดพูดกับลูกค้าพูดกับเจ้านายอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องฟังรู้เรื่องเขาสั่งอันนี้มาเรา จดผิดปุ๊บได้เมนูผิดนี่โดนโอ้โหยับเลยคือได้เยอะจริงๆยิ่งฟังกับพูดนี่ได้เยอะมาก ของเพิ่งว่าได้เยอะมากเลยเพราะว่าการที่เราเคยไปทำงานที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะทำให้เราเข้าใจ วัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นเข้าใจความคิดเขาว่าเขาทำแบบนี้เพราะอะไรทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนี้อย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะ ทำไมเขาถึงได้ เข้มงวดมากกับการมาสาย ทำไมถึงได้ เห็นคนไทยเวลาคนไทยแบบไม่ตรงต่อเวลาถึงได้แบบโหไม่ อารมณ์แบบ
อืม
เรารู้สึกเอ้ยแค่นี้นิดหน่อย5 นาที10 นาทีจะอะไรกันนักหนา
เขาถือเป็นเรื่องใหญ่มากครับนะ
ใช่แต่สำหรับญี่ปุ่นถือว่าเรื่องใหญ่มากคือ
ในเรื่องเวลา
เรากลายเป็นคนที่เข้าใจเขาตรงที่เอาแค่ง่ายๆขึ้นรถไฟอย่างเงี้ยค่ะ อ๋ออย่างที่ตอนแรกพี่จูนถามเรื่อง culture shock ของเพิ่งไม่ได้ถึงกับช็อกนะคะแต่เพิ่ง ไม่เข้าใจว่าทำไมเวลา รถไฟมาจะต้องเป็น3:17 นอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันต้อง17ด้วยคือมัน15ไปเลยได้ไหม20ไปเลยได้ไหมทำไมมันต้องละเอียดขนาดนั้นก็คือ ทุกนาทีของเขาอะค่ะ
ทุกวินาทีทุกนาที
ทุกวินาทีทุกนาทีแล้วกันเพราะว่าเขาไม่มีลงวิให้ทุกนาทีของเขาเนี่ย มันคือระบบทุกอย่างที่เขาได้เซตให้มันลงตัวแล้วอย่างของเพิ่งง่ายๆเนี่ย เพิ่งทำงานถึงประมาณ 5 ทุ่มครึ่งทำงานพิเศษนะคะเพิ่งต้องบอกเขาว่าเพิ่งรถไฟเที่ยวสุดท้ายของเพิ่งกี่โมง อย่างเพิ่งบอกว่าของเพิ่งเที่ยวสุดท้ายเนี่ยตอน5 ทุ่ม 52เขารู้แล้วว่า5 ทุ่มครึ่งเขาต้องปล่อยเพิ่งออกมา แม้ว่าร้านเขาจริงจะปิดเที่ยงคืนเขาก็ต้องปล่อยให้เรากลับ เพราะว่าถ้าเราไปขึ้นรถไฟเที่ยวสุดท้ายไม่ทันเราต้องกลับแท็กซี่เขาต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าแท็กซี่ให้เรา เนี้ยนะคะซึ่งมันแพงมากค่าแท็กซี่ที่นู่นทำงานทั้งวันยังไม่ได้ค่าแท็กซี่เลยค่ะจริงๆก็เลยเขาก็เลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เป๊ะๆของเขาเนี่ยมันช่วยในการ
คือ
ดำรงชีวิตของคนญี่ปุ่น
เขาต้องการแล้วว่าเวลาเราออกจากร้านแค่นี้จะวิ่งไปถึงสถานีรถไฟ
ใช่ถูกต้องกี่นาทีเราจะถึงสถานีรถไฟแล้วจะไปทันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นเหมือนเวลามันอยู่ในสายเลือด
อืม
ของเขาเลยอยู่ในการดำรงชีวิตของเขามันทำให้คนญี่ปุ่นตรงต่อเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราเข้าใจวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นง่ายๆได้ง่าย
อืม
คือเวลาคนญี่ปุ่นเขาไปทำงานก็จะคำนวณไว้ก่อนครับว่าเดินจากบ้านเนี่ยไปถึงสถานีกี่โมง รถไฟมากี่โมงถึงที่ทำงานกี่โมงมันจะเป๊ะๆหมดมันเป็นระบบอยู่แล้วไงครับ
อืม
รถไฟมันตรงเวลามากครับที่นู่นมันตรงเวลาแทบทุกวันด้วย
ค่ะ อืม
นะครับ
แล้วก็ความรับผิดชอบการขอโทษนี่เป็นสิ่งแบบ
ครับ
อ๋อใช่ใช่ค่ะก็คือเพิ่งเคยมีเหมือนกันที่ว่าบางทีเราทำงานผิดแล้วก็คือเราเนี่ยใจเราเนี่ยอยากขอโทษ
สำคัญมากๆ
แต่เขาพูดไม่ เขาว่าไม่หยุดเลยไม่รู้จะแทรกช่วงขอโทษตรงไหนแล้วก็เราก็รู้สึกเหมือนกับว่า หน้าตาเราเนี่ยขอโทษเขาไปแล้วล่ะ
อืม
คือ แต่เราไม่ได้พูดออกมาอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยโทษนะคะเราไม่ได้พูดออกมาแล้วก็
อืม
เขาก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าค่ะมารู้ทีหลังว่าเขาก็ทำไมเขาก็เหมือนหงุดหงิดเราว่าทำไมเราถึงไม่ขอโทษ ไม่พูดขอโทษออกมากับที่เราทำผิดเราก็
อืม
เอา เราก็อยากจะพูดแต่เรารู้สึกว่าเราไม่แบบไม่รู้จะพูดช่วงไหนยังไงแล้วก็
อืม
คือเรารู้สึกเรารู้สึกว่าเขารับรู้แล้วแต่จริงๆเขาอาจจะไม่เขาอยากต้องได้ต้องการคำขอโทษจากเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เหมือนเป็นพิธีการนะครับ
ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าเราต้องการเขาต้องการคำพูดที่บอกว่าขอโทษออกมา
อืม
ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้แบบว่าต้องการคำพูดนะครับคือต้องการความรู้สึกที่ยืนยันออกมาว่าเป็นการขอโทษเขานั่นเอง
อืม อืมค่ะคือที่นู่นจะค่อนข้างแบบถ้าเราทำผิดก็ต้องแสดงความ รับผิดชอบด้วยกัน
รับผิดชอบ
ใช่เราต้องรับผิด
เออ
ใช่ครับ
ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทำให้มาทำงานนี่เราก็ชินและรู้แล้วว่าคนญี่ปุ่นเป็นยังไง
ใช่ค่ะแล้วพอมาทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นในเมืองไทยเนี่ยเราก็
อืม อืม
จะเข้าใจ คนญี่ปุ่น
อืม
ว่าเขาคิดอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ แล้วตอนอ่ะไหนพูดเรื่องทำงานแล้วตอนกลับมานี่เราจะกลับจากมาจากญี่ปุ่นเนี่ยการหางานนี่เป็นยังไงบ้างคะยากง่ายยังไงบ้าง
ของเพิ่ง
ของ อืม
ไม่ยากเลยค่ะเพราะของเพิ่งมากลับมาปุ๊บ ประมาณคือเพิ่งกลับมาถึงปุ๊บเพิ่งก็ ส่งเรซูเม่ทางอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นก็โทรมาเรียกไปสัมภาษณ์เลย
ส่งปั๊บมาเลย
<laughs> มาเลยแล้วเขาบอกว่าให้ไปสัมภาษณ์เย็นนี้ได้ไหมบอกไม่ได้ค่ะ
อืม
ไม่มีชุดค่ะไม่มีอะไรเลยสักอย่างค่ะขออนุญาตเป็นสัก2-3 วันหลังจากนั้น
อืม
แล้วก็ อีก2 อาทิตย์ก็ได้งานเลย
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องอะไรมากอีก 2 อาทิตย์ที่ว่านี่คือเริ่มงานเลยนะคะคือเราไปสัมภาษณ์ภายในอาทิตย์นั้นนะคะแล้วเขาก็รับแล้วเราก็เริ่มงานอาทิตย์ถัดไป
ไม่ต้องทำเลย ค่ะ ค่ะ ก็เป็นบริษัทญี่ปุ่นของงานที่ตอนกลับมาครั้งแรกค่ะ
บริษัทญี่ปุ่น ใช่ค่ะ
อืมค่ะเรียกว่าหางานนี่ไม่ได้ยากอะเย็นเลย
ไม่ได้ยากนะคะอย่างช่วงที่ออกมาแล้วเรียนโท
อืม อืม
แล้วก็เหมือนช่วงนี้ใกล้ๆจะจบก็เหมือนไปออกไปหางานอีก
ค่ะ
ก็หาประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์2 อาทิตย์อะไรเงี้ยก็ได้งานแล้ว
อืมคิดว่าการที่ได้ภาษาญี่ปุ่นนี่คือมันได้เปรียบในเรื่องของการหางานหรือเงินเดือนหรือเรื่องอะไรมากกว่าไหมคะ
เงี้ยค่ะ ได้มากค่ะได้ค่อนข้างมากทีเดียวคือเพิ่งว่าภาษาญี่ปุ่นมีคนที่ได้ภาษาญี่ปุ่นจริงๆ
อืม
ฟังออกเขียนได้ในระดับ business
อืม
ไม่ได้เยอะมากนะคะไม่ได้มีเยอะมากแล้วก็แต่ ความต้องการคนพวกเนี้ยสูง
คือภาษาญี่ปุ่นในเมืองไทย
ใช่ค่ะแต่ว่าในทางตลาดแล้วเนี่ยคนที่ได้ภาษาญี่ปุ่นในระดับที่ตลาดต้องการเนี่ยไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะคะในส่วนของเงินเดือนเองเนี่ยก็ค่อนข้างสูงกว่าระดับคน
ต้อง ค่ะ
ที่จบระดับเดียวกันถึงหรือที่ได้แค่ภาษาอังกฤษ
เปรียบอือฮึ อืม
อยู่แล้วค่ะ
ค่ะชงต้องคือตอนนี้คือเป็นรับงานเป็น
ผมทำงานเป็นฟรีแลนซ์ครับก็เลยไม่ได้หางานแล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังจะตั้งบริษัทที่เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับแอนิเมชันก็เลย
ฟรีแลนซ์ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการหางานสักเท่าไหร่เพราะมายุ่งเกี่ยวกับบริษัทตัวเอง
อืม อือฮึ ค่ะก็คือตอนนี้คือเตรียมตัวจะตั้งบริษัททำด้านแอนิเมชัน
ครับ ใช่ครับ
โดยเฉพาะผลิตแอนิเมชันในเมืองไทย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะคือเดี๋ยวก่อนที่จะนั่นนะคะอยากไม่ทราบว่าแต่ละคนเนี่ยเท่าที่ฟังมาตอนนี้มีข้อสงสัยอะไรอยากจะถาม พี่ๆหรือน้องทั้งที่นั่งอยู่ตรงนี้บ้างไหมคะ ใครมีอะไรสงสัยที่ฟังมาอะไรเงี้ยอยากรู้ข้อมูลยังไง ถามได้นะคะอยากรู้อะไรก็ถามได้เลยเราจะแบบ ค่ะคุณแม่ว่าไงคะ ค่ะ ค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวันอ่า
วันหนึ่งเหรอคะ อืม
หรืออ๋อของเพิ่ง
อ๋อคือถ้าคิดว่าเราทำเอง
หรือเป็นเดือนใช้ประมาณวันละ
อืน่าจะประมาณ ไม่เกิน1,000 เยนนะคะในความรู้สึกเพิ่งประมาณ1,000ไม่น่าจะถึงคือเฉลี่ยเดือนหนึ่งน่าจะประมาณสัก30,000
พัน พันเยนก็300 กว่าบาท
เยน
ต่อวันใช่ไหมครับ
ต่อวันพันพันนิดนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะคะ
ต่อวันพัน
แต่ว่าถ้าใช้ถ้าตอนนั้นเพิ่งใช้จริงๆเนี่ยคงไม่ถึงเพราะว่าเพิ่งที่บอกว่าเพิ่งได้อาหารฟรีด้วยแล้วก็
เดือนค่ะ อืม
กินน้อยอะค่ะเวลาทานน้อยเอาจริงๆคือเวลาทานไม่ค่อยมี
อืม อือฮึ
แล้วก็ บางที
แต่ถ้าทำอาหารเองบางทีก็ไม่ถึงนะครับต่อวัน
ไม่ถึงอะค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราซื้อมาเป็นรวมใหญ่ๆอะค่ะแล้วเราก็มาทำ
ค่ะ
หลายๆวัน คือไม่ได้ซื้อมาเป็นข้าวกล่องไม่ได้ซื้ออย่างนั้นนะคะคือซื้อมาทำเองเลยมัน
อืม อือฮึ
กินได้หลายวันนะครับ
อ๋อไม่ค่ะไม่เพราะว่าที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
คือ
ที่โรงเรียนหรือว่าแบบ
ของ ถ้าในมหาวิทยาลัย
ของน้อง
ถูกกว่านิดเดียวครับคุณแม่ไม่เยอะมากครับไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ
ค่ะคือถ้าจริงๆแล้วคือถ้าถามว่าค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยต่อเดือน โดยเฉลี่ยต่อเดือนค่าครองชีพ ใช้
ค่าครองชีพต่อเดือน
รวมค่าหอด้วยไหมครับ
ถ้าไม่รวมค่าหอแล้วกันเอาไป
ไม่รวมค่าหอ
ไม่รวม
กินค่ากินอะไรเงี้ยใช้ชีวิตค่ารถไฟไปเรียน